ก็สวัสดีครับ อยู่กับผมช่างบอยปทุมธานีนะครับ ก็วันนี้ แดดร้อนแดดร้อน ตาเลยตีหน่อยนะฮะตาตีหน่อย แต่ธรรมดา ผมก็จะหล่อวันนี้ครับ ผมจะหล่อวันนี้ แดดร้อนก็เลยต้องทำหน้าแบบไม่ค่อยหล่อเท่าไหร่วันน่ะ ชมตัวเองฮะชมตัวเองก็ดีกว่าชมคนอื่นนะครับ ผมชมตัวเองก็ไม่ได้เดือดร้อนใครนะครับ เพราะยังไงต้องยอมรับความจริงให้ได้อยู่แล้วก็ผมคนมันหล่อจริงๆอ่ะ ทำอะไรมันก็หล่อไปหมดดูดิเนี่ย เสร็จเรียบร้อยนะฮะก็ เสร็จแล้วก็เหลือแต่เก็บพวกสายยกดัม เส้นเดียวเอง นะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็บ่ายๆนี้น่าจะเดินทางไปจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็เดี๋ยวจะไปหาที่พักก่อนพรุ่งนี้จะเริ่มลุยงานนะฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ อุบลนะฮะอำเภอกุดข้าวปุ้นนะครับตำบลกุดข้าวปุ้น บ้านดอนอีดอนนะครับ บ้านดอนอีดอน นะฮะ ก็ทีนี้จบไปที่6 วันนะครับ6 วัน นี่ก็ยังไม่ถึงครึ่งวันเลยเช้านี้ก็ตีไป6 วันแล้วกัน วันมาวันแรกก็ผมก็นับรวมไปเลยนั่นน่ะนะฮะ นับรวมไปเลยวันแรกมาก็ไม่ได้ทำงานนะครับ แต่ก็นับรวมไปเลยธรรมดาก็4 วันครึ่งมั้ง4 วันครึ่งแต่นับไปเลย6 วันนะครับ มาถึงแล้วก็นับไปอย่างนั้น6 วัน ก็บอกแล้วคนหล่อทำอะไรก็ดีไปหมดโอ้โหบอกได้เลย ชั่วโมงนี้สุดเบอร์ต้องช่างบอยปทุมธานีนะครับ ชื่อนี้ไม่มีใครไม่รู้จักนะฮะดู หล่อเสร็จหมดแล้วนะฮะเสร็จหมดแล้วเดี๋ยวพาเดินดูก็ได้ เดี๋ยวจะหาว่าโม้ ไม่โม้แน่นอนนะฮะ ก็ เสร็จมาแล้วเนี่ยใส่พวกบางโครงบางเครื่องแค่นั้นเอง ครับ ใส่ลมก็เสร็จมาแล้วเหลือ2 เส้นนี้กำลังเชื่อมอยู่ผมก็ยังไม่ได้จำนะครับจำแค่2 เส้นนี้ก็เสร็จมาแล้วเนี่ย ก็ไม่มีอะไรแล้วเสร็จจากตรงนี้ก็จะเดินทางไปจังหวัดสุรินทร์นะฮะคันนี้ก็กระเด้งไปที่6 วัน นะครับ6 วันที่สิวนมหนมบอกแล้วโถช่างบอยใส่กระเด้ง คุยเก่งก็ทำเก่งด้วยนะคุยเก่งก็ทำเก่งด้วยนะครับฝากทีมงานช่างบอยปทุมธานีไว้ด้วยนะฮะอยากได้งานไวงานเร็วงานเนียน ก็โทรมาได้เลยเบอร์ 093 363 7613 หวังว่าคงฟังกันทันนะครับนะฮะ หวังว่าคงฟังกันทันนะครับย้ำ 093 363 7613 โทรมาเลยครับโทรมาได้เลย อย่าบอกนะครับว่าฟังไม่ทันน่ะ พูดให้ช้าแล้วนะพูดช้าๆให้แล้วนะฮะก็ เสร็จเรียบร้อยมาแล้ว กระเด้งไปที่6 วันหงายท้องหงายไส้ไปเลยก็เดี๋ยวจะไปต่อที่จังหวัดสุรินทร์ก็เดี๋ยววันนี้จะเดินทางเก็บของเก็บเครื่องมือเก็บ เหล็กเก็บอะไรก็น่าจะประมาณบ่าย 2บ่าย 3นะฮะนะบ่าย 2บ่าย 3เก็บทำความสะอาดให้เขาก่อนเนี่ยรกลุงลังไปหมดเลย นะฮะ ก็เดี๋ยวสายกระเด้ง จะทัวร์อีสานแน่นอนรอบนี้กระเด้งทั่วอีสานนะครับทริปนี้ก็คือ ทีเดียวเลย3งานเลยดันโลอย่างเดียวนะฮะก็เสร็จนี่แล้ว1งานนะครับก็สุรินทร์งานที่2นะครับงานที่3ก็จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับขากลับบ้านก็จะว่าจะแวะปากช่องนะฮะเดินลมให้ ลูกค้าอีกเจ้าหนึ่งนะฮะก็ ถ้าดูอยู่ก็พอผมเสร็จจากร้อยเอ็ดแล้วก็โทรมาทวงได้เลยนะครับที่เดินลมนะฮะที่ปากช่องนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้ว เสร็จมาแล้วนะฮะอยากได้งานไวงานเร็วออกมาได้ตามสเปคแบบนี้นะครับก็ต้องช่างบอยปทุมธานีนะครับทุกอย่างได้ตามสเปคนอกหมดนะฮะได้ตามสเปคนอกหมดก็เสร็จเรียบร้อย ตามระเบียบพักนะครับ คอนเซ็ปต์ก็บอกแล้วหน้าไม่งอรอไม่นานเมียไม่ด่าแน่นอนนะฮะ ก็อยากกระเด้งก็รีบสะกิดกันเข้ามานะครับก็คันนี้ ก็อีกเช่นเคย หล่อสวยเท่จระเข้ฟาดหาง เรียบร้อยไปจบแต่เจ้าจิก้านี่นะฮะ มันทำเสร็จแล้วรถมันสตาร์ทได้ แต่ว่ามันเร่งไม่ได้นะครับมันต้องให้ช่างไฟมาทำกล่องมาปลดล็อกก่อนปลดกล่องก่อนนะครับก็เดี๋ยวเป็นหน้าที่ของช่างไฟ เดี๋ยวผมก็จะลองสตาร์ทติดดูแล้วก็ลองเข้าเกียร์เดินหน้าถอยหลังปล่อยคลัตช์แค่นั้นพอก็ไม่มีอะไรแต่ถ้า เป็นซีรีส์700มันเร่งได้ถึงจะเป็นเกียร์ออโต้ก็เร่งได้นะฮะเร่งได้ก็ไม่มีอะไรนะฮะนี่ก็เสร็จมาแล้วเดี๋ยวลองระบบลมอะไรก็ใช้ได้เจอกันอีกทีสุรินทร์วันพรุ่งนี้นะฮะถ้า วันนี้ก็เดินทางแล้ววันนี้เดินทางน่าจะประมาณบ่าย 2บ่าย 3นะครับอำเภอสังขะนะฮะเดี๋ยวผมก็จะไปหาที่พักก่อนแล้วพรุ่งนี้ก็จะเข้าหน้างานนะครับผม นะฮะไม่มีอะไรแล้วนะฮะจบเรียบร้อย ออกมา หล่อแบบนี้ มีคนเดียวที่ทำได้นะครับก็ต้องช่างบอยปทุมธานีนะครับชื่อนี้ไม่มีใครไม่รู้จักนะฮะ คลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าที่สุรินทร์นะฮะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะครับผม